ไรกล่าวว่าวิธีเดียวที่กลุ่มที่รวมตัวกันสามารถช่วยได้ในเวลานี้คือการทำสมาธิ นั่งเป็นวงกลม และส่งความรักให้เขา ความรักของเราความรักของคุณสามารถเจาะเหล็กที่เขาผูกมัดตัวเองไว้ได้ ไรกล่าวพวกเขาตกลงที่จะนั่งสมาธิในคืนนั้น และวันรุ่งขึ้นในเวลาสำคัญ 3 โมงเช้า แต่รู้สึกหงุดหงิด ที่ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ และต้องพึ่งพาบ๊อบบี้ในการทำงานต่อไปแอนดรูจะถามคำถามที่พวกเขาทุกคนอยากรู้เหตุใดบุคคลที่มีความอ่อนแอและความไม่มั่นคงมากมาย เช่นบ๊อบบี้จึงได้รับเลือกให้ทำงานดังกล่าวเหตุใด จึงไม่มีโอกาสรับใช้สมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มใครคนใดคนหนึ่งยินดีที่จะรับหน้าที่นี้ เราไม่ได้เลือก ไรตอบ เขาเลือก เราให้โอกาสพวกคุณทุกคนในการให้บริการของคุณ พวกคุณทุกคนมาที่นี่เพื่อรับบริการแต่สำหรับพวกคุณบางคนนั้น บริการนั้นเป็นสิ่งจำเป็นเขาเป็นหนึ่งในนั้น เขาก็เป็นหนึ่งในพวกเราด้วยเมื่อเรากลับมาสู่โลก ทางกายภาพของคุณเรามักจะลืม ด้านจิตวิญญาณในการแต่งหน้าของเราพวกคุณทุกคนเคยอยู่ในตำแหน่งนี้มาแล้วครั้งหนึ่งทั้งหมดนี้พัฒนาผ่านการประมวลผลงาน ไม่ใช่แค่งานของเรามันคือผลงานของจักรวาลทุกท่านเคยรับใช้ทุกท่านได้พัฒนาแล้ว ตอนนี้เป็นโอกาสของเขาแล้ว แต่ถ้าเขาล้มเหลว จะมีคุณสองคนที่สามารถดำเนินต่อไปได้ และจะมีมากกว่านั้น เพราะมีคนที่รออยู่คำตอบนี้ ซึ่งทำให้วิกฤตของบ๊อบบี้อยู่ในบริบทที่เป็นสากล และให้ความเกี่ยวข้องมากกว่าแค่เรื่องส่วนตัว และยังให้ความมั่นใจกับพวกเขาด้วยว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นงาน จะดำเนินต่อไปขณะเดียวกัน ก็ช่วยบรรเทาความรู้สึกคับข้องใจ และความไร้สมรรถภาพของพวกเขาได้อย่างมาก และเสริมความแข็งแกร่ง ให้กับพวกเขามุ่งมั่น ที่จะให้การสนับสนุนบ๊อบบี้ต่อไปแต่จะเกิดอะไรขึ้นนอร์แมนชิลีถามว่าถ้าบ๊อบบี้รอดจาก วิกฤตของเขาและตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วมงานนี้อีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเขาจะกลับรายการหรือไม่ เราจะไม่คืนสิ่งที่เราให้ไป ไรกล่าวจอห์นถามว่านั่นหมายความว่าบ๊อบบี้จะรักษาความสามารถในการรักษาของเขาไว้ได้หรือไม่และได้รับคำตอบว่าถูกต้อง แต่มันเป็นเรื่องน่าเศร้าหากเป็นเช่นนั้น จากประสบการณ์ของคุณกับโอกาสประเภทนี้แอนดรูจะกล่าว คุณมักจะเจอการทดสอบประเภทนี้โดยมีกลิ่นของการทำลายล้างอยู่ในนั้นหรือไม่ นี่เป็นมากกว่ากรณีนี้หรือเปล่า คุณพูดถูก ไรตอบแต่ยังคงยืนยันที่น่าสนใจต่อไปว่า เรากำลังมาถึงยุคที่เรื่องนั้นจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ เราอยู่ชายขอบในอดีต และจนถึงขณะนี้พลังงานประเภทที่เข้ากันได้กับดาวเคราะห์ดวงนี้พัฒนามาถึงจุดนี้เท่านั้น คุณมีคนใหม่ที่จะไม่เป็นเช่นนั้น นี่หมายถึงเด็กวัยรุ่นบางคนที่ปรากฏตัวทั่วโลก เมื่อเร็วๆนี้ ด้วยพลังที่ไม่ธรรมดาหรือเปล่า แอนดริจ้าถาม นี่คือสิ่งที่เราพูดถึงอวัยกล่าวนี่เป็นการกล่าวถึงครั้งแรกในการสื่อสารเรื่องหนึ่ง ซึ่งจะเกิดขึ้นซ้ำบ่อยๆ ในภายหลังสมาชิก ในกลุ่มตั้งคำถามอื่นๆ ในหัวข้อต่างๆ ไว้และตอบโดยอวัยก่อนที่เซสชั่นจะจบลงด้วยความมั่นใจ และคำแนะนำที่น่าสะเทือนใจ สิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คืองานและการบริการจะดำเนินต่อไปและเรามีแกนหลักอยู่ที่นี่รู้สิ่งนั้น และมีความสุขในตัวคุณนี่เป็นช่วงเวลาที่หนักหน่วงช่วงเวลาที่ลำบากเพราเรารับผิดชอบเช่นเดียวกับคุณมีเพียงความรักไม่เห็นแก่ตัวไม่ครอบงำบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะทำให้เกิดสิ่งนี้ทั้งจากฝ่ายเราและของคุณด้วยคุณต้องแบ่งปันและรักและเปิดใจให้กันเสมอสิ่งนี้จะสร้างพลังงานที่เราสามารถทำงานได้ ดูเหมือนว่าการเชื่อมต่อของจักรวาลจะถูกสร้างขึ้นอีกครั้งแอนดรูจะกล่าวเมื่อฟิลิปหลุดจากภวังค์และเขาก็สรุปเนื้อหาของการสื่อสาร ให้เธอฟังตามมาด้วยการอภิปรายแบบเคลื่อนไหวซึ่งพวกเขาแบ่งปันความหวังและความกลัวความเชื่อและความสงสัยเกี่ยวกับการสื่อสารและคาดเดาว่าไรหมายถึงอะไรเกี่ยวกับการมีสองคนที่จะสามารถดำเนินต่อไปได้หากบ๊อบบี้ล้มเหลวสันนิษฐานว่ามันหมายความว่าฟิลิปจะสามารถทำหน้าที่เป็นช่องทางได้แต่บ๊อบบี้เป็นทั้งช่องทางและผู้รักษา ดังนั้นมันหมายความว่าพลังการรักษาจะได้รับการพัฒนาในหนึ่งในนั้นหรือไม่ นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจแต่เป็นคำถามที่เป็นไปไม่ได้ที่จะตอบอย่างไรก็ตามฟิลิปกล่าวว่าพวกเขาไม่ควรจมอยู่กับคำถามนี้มาก่อเกินไปในขั้นตอนนี้แต่ควรมุ่งความสนใจไปที่ความพยายามและพลังความคิดทั้งหมดที่มีในการช่วยเหลือบ๊อบบี้ให้ผ่านพ้นความเจ็บปวดในวันพรุ่งนี้เวลาบ่าย 3 โมงของวันที่ 18 มิถุนายนซึ่งเป็นวันเกิดของบ๊อบบี้พวกเขาทั้งหมดรวมตัวกันที่ลานบ้านและนั่งสมาธิร่วมกันเป็นเวลา 15 นาทีตามที่ได้รับคำสั่งให้ทำพยายามส่งกำลังใจและขอ ความรักให้กับบ๊อบบี้ในช่วงเวลาสูงสุดของเขาวิกฤตกังวลจะได้ข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ๊อบบี้พวกเขาจึงรวมตัวกันอีกครั้งในช่วงเย็นเพื่อพูดคุยกัน พวกเราหลายคนอยู่ที่นี่คือสิ่งแรกที่ไรพูดเมื่อฟิลิปตกอยู่ในภวังค์เห็นได้ชัดว่ามีการประชุมที่กำลังดำเนินอยู่ในมิติอื่น ที่โคริอันและฝ่ายที่เกี่ยวข้องอื่นๆเข้าร่วมและหลายครั้งในระหว่างการสนทนาที่ตามมาอเวดาต้อองค์ขอโทษสำหรับความล่าช้าในการตอบกลับโดยกล่าวว่าฉันขอโทษฉันอยู่ในการประชุมอื่นพวกเขาเรียนรู้ว่าบ๊อบบี้ยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ 10 โมงเช้าวันนั้นเป็นต้นมาพระองค์ทรงประสบวิกฤตการณ์ซึ่งพระองค์ทรงพยายามทุกวิถีทางในใจเพื่อกำจัดโดยไม่กำจัดทางร่างกายนี่คงหมายความว่าเขาได้ใคร่ครวญถึง วิธีการฆ่าตัวตายแล้วแต่ไม่ได้กระทำการนั้นจริงๆส่วนเรื่องการมีส่วนร่วมในงานนี้เขาได้ตัดสินใจแล้ว และมันก็เป็นไปในทางลบการตัดสินใจของไม่ใช่สิ่งที่บ๊อบบี้ที่องค์การไรอธิบายแต่เขาทำในสิ่งที่อยู่ในใจที่สับสนและคิดว่าดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกลุ่มโคเรียนคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่พวกเขาอาจจะทำงานกับบ๊อบบี้เพื่อให้เขากลับการตัดสินใจของเขาและด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงร้องขอไว้รายงานจากการประชุมครั้งอื่นว่าพวกเขาควรได้รับเวลา2 สัปดาห์ส่วนขยายดูเหมือนว่าพวกเขาจะให้ความสำคัญกับการได้รับ บอกการขยายเวลานี้จากเอนริเจอร์จอห์นและคนอื่นๆซึ่งเท่าที่เอนริเจอร์จอห์นและคนอื่นๆกังวลซึ่งไม่มีปัญหาใดๆเลยแต่พวกเขาอภิปรายคำถามนี้ด้วยพยัญชนะอย่างจริงจังซึ่งสอดคล้องกับในสำคัญที่ถูกกล่าวหาในขณะที่อวัยยืนอยู่โดยรอการตัดสินใจซึ่งประกาศแล้ว ก็อยู่ในความยินยอมอย่างไรก็ตามคำร้องของโคเรียดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมากกว่าในการประชุมครั้งอื่นเนื่องจากอวัยรายงานว่าคำขอของพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตเป็นเวลา2 สัปดาห์และพวกเขาได้รับอนุมัติเพียง10 วันเท่านั้นโดยใครพวกเขาทุกคนสงสัยและเอนริ เอก็พูดว่าเราจะทำตามการตัดสินใจทุกอย่าง การช่วยเหลือจิตวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรามากกว่าการกังวล กับหน่วยเวลาตามอำเภอใจเหล่านี้ไรกล่าวว่า พวกเขาสามารถช่วยได้ด้วยการส่งข้อความถึงบ๊อบบี้เพื่อยืนยันว่าพวกเขาจะสนับสนุน และจะมีที่ว่างให้เขาในการทำงานหากเขาเปลี่ยนใจหน้าที่ของเขาจะไม่เหมือนกับในแผนเดิม หลังจากที่แผนสำรองได้ถูกนำมาใช้แล้ว แต่สิ่งสำคัญสำหรับเขาคือต้องเข้าใจว่าประตูเปิดอยู่เสมอเพื่อให้เขากลับมาโดยจะสัญญาว่าพวกเขาจะเขียนข้อความดังกล่าว และส่งให้บ๊อบบี้โดยเร็ว